ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง สวัสดีครับ ป้างคอมสารคดีคลิปนี้เสนอหนังสือเสียง ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนครวัด ซึ่งก่อนที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของนครวัด เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอภิธานศัพท์ของหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ กฤษณะคืออวตารหนึ่งของพระวิษณุกัมพู คือวีรบุรุษในตำนานผู้เป็นบรรพบุรุษแห่งกัมพูชา ปัจจุบันก็คือชาวกัมพูชา กัมพูชาคือประเทศกัมพูชา กัมระเตงชคัตคือเจ้าแห่งจักรวาล กัมระเตงอัน เจ้าแห่งชีวิตข้า กัมพงคือหมู่บ้านหรือท่าเรือ กุมกัน อสูรในเทพนิยายประเภทหนึ่ง ไกลลาด คือยอดเขาหิมาลัยที่อยู่ของพระศิวะ คเนศคือโอรสของพระศิวะ กลายเป็นมนุษย์ เศียรเป็นช้าง คงคา คือเจ้าแม่แห่งแม่น้ำคงคา มเหสีองค์หนึ่งของพระศิวะ ครุฑ คือนกบนสวรรค์มีจงอยปากและกรงเล็บแบบล่าเหยื่อกลายเป็นมนุษย์ โคปุระ คือพระปลาทางเข้าปราสาท หรือยกพื้นหินหน้าปราสาท โค คือวัว จาม คือประชาชนแห่งจามปา จามปา คืออาณาจักรคู่แข่งของเขมร มีวัฒนธรรมฮินดูตั้งอยู่ชายฝั่งของอันนัม ชยะ คือชัยชนะ ตา คือบรรพบุรุษ ทวารปาน คือผู้พิทักษ์เทวสถาน เทวะ คือเทพเจ้า เทวดา คือเทพธิดา ธม ใหญ่ ธรรมะ กฎหมาย ศาสนา ราชอำนาจ หรือลัทธิพิธี นาค คืองูที่มีหลายหัว นาคราช ราชาแห่งนาค นนทิ คือวัวศักดิ์สิทธิ์ พาหนะของพระอิศวร บันทาย คือป้อมปราสาท บาราย คืออ่างเก็บน้ำ เบง คือบึง ปารวตี คือมเหสีแห่งพระศิวะ ปราสาทคืออาคารศักดิ์สิทธิ์ที่มียอด ปรัชญาปรมิตา คือเจ้าแห่งสติปัญญา มารดาของพุทธะ พรหม คือผู้สร้าง เทพองค์หนึ่งในตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ ตามปกติแสดงด้วยภาพสี่พักตร์ประทับบนหงส์ พนมคือภูเขา พระหมายความว่าศักดิ์สิทธิ์ พาลีคือพี่ชายและผู้แย่งบัลลังก์ของสุครีพราชาแห่งวานร โพธิสัตว์คือผู้ซึ่งกำลังจะเป็นพระพุทธเจ้า ไพร คือป่า มหาภารตะ คือ มหากาพย์ฮินดูที่มีชื่อเสียง มหานาถหมายถึงที่พึ่งที่ยิ่งใหญ่ มหายานหมายถึงลัทธิในพุทธศาสนา เมตไตร หมายถึงพระพุทธเจ้าในอนาคต มกระหมายถึงสัตว์ครึ่งบก ครึ่งทะเล มีหัวเป็นช้าง มักทำเป็นภาพกำลังคายนาค เมนหมายถึงพระปลาสำหรับเผาศพ เมรุหมายถึงภูเขาศักดิ์สิทธิ์ อยู่ศูนย์กลางของโลกเป็นที่อยู่ของเทพเจ้า มุทรา คือการทำมือท่าต่างๆของพระพุทธรูป เพื่อแสดงปางต่างๆ มุกลึงหมายถึง ลึงที่ตกแต่งด้วยศีรษะของมนุษย์ เป็นภาพสลักนูนต่ำ ยมหมายถึงเทพเจ้าแห่งความตาย ทรงกระบือเป็นพาหนะ ยักษ์หมายถึงผีดีหรือผีร้าย ราพะหมายถึงทศกัณฐ์ ราหูหมายถึงอสูรที่กลืนพระอาทิตย์ระหว่างสุริยคราส ราชาหมายถึงผู้ปกครอง รากษะหมายถึงยักษ์ที่เฝ้ารักษา รามาหมายถึงอวตารของพระวิษณุ พระเอกในเรื่องรามายณะ รามายณะหมายถึงมหากาพย์ฮินดู เรื่องราวเกี่ยวกับพระรามและพระศิวะ ลักษมีหมายถึงมเหสีของพระวิษณุ เทพธิดาแห่งความงาม ความร่ำรวยและความสุข ลึงหมายถึงสัญลักษณ์เพศชาย รูปหนึ่งของพระศิวะ โลเกศวรหมายถึงพระโพธิสัตว์ผู้มีเมตตา มีมวยผมที่ตกแต่งด้วยพระอมิตาภะ มีสี่กร ทรงถือดอกบัว ลูกประคำ สายฟ้าและหนังสือ วรมันหมายถึงผู้คุ้มครองป้องกัน ผู้ได้รับการพิทักษ์ เวทหมายถึงคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์ วิหารหมายถึงวัด วิษณุหมายถึงผู้คุ้มครองเทพองค์หนึ่งในตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์มีสี่กร พระหัตถ์ถือจักรสังและลูกกลมกับคทา วิศวกรรมหมายถึงเทพผู้เป็นสถาปนิก น้องของพระอิศวร ศากยมุนีหมายถึงชื่อหนึ่งของพระพุทธเจ้า ศิวะหมายถึงผู้สร้างและผู้ทำลาย เทพองค์หนึ่งในตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ ปกติมักแสดงภาพ มีพระเนตรที่สามบนพระนราช ศิวลึงที่ศักดิ์สิทธิ์จะได้รับการบูชาในฐานะเป็นสัญลักษณ์แห่งศิวะ สีหมายถึงมเหสีองค์หนึ่งของพระวิษณุ สัญชักหมายถึงข้าราชบริพาร ผู้ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาด้วยเลือดสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อกษัตริย์ สีดาหมายถึงมเหสีของพระราม สะหมายถึงสระน้ำ สรีหมายถึงสตรี สถูปหมายถึงวิหาร สุสาน สุครีพหมายถึงราชาแห่งวานรถูกขับออกจากบัลลังก์โดยพี่ชื่อพาลี สุริยะหมายถึงเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์ หีนยานหมายถึงลัทธิหีนยานในพุทธศาสนา หิระหระหมายถึงเทพเจ้าครึ่งหนึ่งเป็นพระหิระ วงเล็บพระวิษณุ อีกครึ่งหนึ่งเป็นพระหระคือพระศิวะ หงส์หมายถึงพาหนะของพรหม อมิตาภะหมายถึง พระอาทิพุทธ มักมีผ้าประทับอยู่บนมวยผมของพระโพธิสัตว์ อังกอร์คือเมืองพระนคร อัปสรหมายถึงนางฟ้อนรำบนสวรรค์ อินทรหมายถึง เทพในศาสนาพราหมณ์ถือสายฟ้า มักประทับบนช้างเอราวัณ อิศวรหมายถึงอีกนามหนึ่งของพระศิวะ อุมาหมายถึงมเหสีของพระศิวะ อุสนีหมายถึงโหนกบนพระเศียรของพระพุทธเจ้า ฤาษีหมายถึง ผู้บำเพ็ญพจน์ในศาสนาพราหมณ์ ข้าพเจ้าพยายามที่จะอธิบายถึงโบราณสถานของประเทศกัมพูชาในบริบททางประวัติศาสตร์และศาสนา และพยายามที่จะกำจัดความลี้ลับจอมปลอม ที่สั่งสมมาโดยผ่านวรรณกรรมจำนวนมากและมักจะเป็นเรื่องพื้นๆธรรมดา ข้าพเจ้าตั้งใจที่จะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของโบราณสถานเหล่านี้ ที่มีต่อประชาชนผู้เป็นผู้สร้าง หรืออีกนัยหนึ่งข้าพเจ้าพยายามที่จะปล่อยให้อาคารหินต่างๆ ที่ใหญ่โตเหล่านี้พูดเพื่อตนเอง เนื่องจากในความคิดของชาวเขมรแล้ว สิ่งก่อสร้างเหล่านี้มิใช่เป็นเพียงแค่สิ่งก่อสร้างที่เฉยชา อันปราศจากวิญญาณเท่านั้น แต่เป็นอนุสาวรีย์ที่มีคุณสมบัติของชีวิต ซึ่งยังสามารถสะกดผู้คนที่ได้เห็นอีกด้วย ยอสเซเด